อ๋อ Rank ห้าก็ได้เป็นจอยเอา Archer ต้องไปทำ quest ปะเนี่ย
ไม่ต้อง
ต้องดิพี่มีน
เปล่าอ่ะ
ต้อง นี่
เออใช่ต้องไปท
มันไปยังไงวะ
ำทันละวาร์ปมาละ ไม่เป็นไรช่างแม่ง ค่อยไป
มันให้ไปไหนวะ
เดี๋ยว ค่อยลองวาร์ปไปไอเมืองฝั่งนู้นไป เฟสฝั่งนู้นก็ได้ น่าจะมี
กูตายดีครับอย่างนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยมาถึงกู ไปไหนอะพี่มีนรู้วะ
ไปไมเนอร์ เรื่องของพี่ไปไมเนอร์
เออของโอก็เหมือนกันแหละ เห็นละก็ไปวาร์ปกลางพี่มีมฮิวให้หน่อย
ไม่ทันละ
อือ วาร์ปไปแล้วเดี๋ยวฮิวให้ก็ได้ วาร์ปมาอย่างฮิวให้หน่อยเมื่อกี้แม่งมาบวกโอมตายห่าเลย
อ้าวเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องอ่ะ
หายละไม่สู้กับมันจริงๆเหรอ
ต้องไปข้างบนนู่น เดี๋ยวพี่โอ้โหไม่เกี่ยวเลยมันจะเอาพี่เราเดี๋ยวตามคนเลย เนื้อเรื่องมาเจอสู้กับบอส มา บอสเนี้ยนะงั้นงั้นแหละมาเหอะ ไม่งั้นงั้นว่ะ ของจริงอยู่ โอ้มีลูกน้องน่ารำคาญนี่เอง เออลูกน้องไปแล้ว
เว้ย
อืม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  ตายเรียบร้อยครับ เสร็จ quest ใช่ไหมเนี่ย ผมเสร็จ quest แล้ว อืมเสร็จแล้วจ้า งั้นเหรอ
ฝันแล้ว
โอ้ยนักนูคนนี้สวยกว่าเดิมอีก เขาเป็นคนนี้แจ่มจริงๆวาบไปวาบมา
แค่ก็จะเสร็จ
แมปไหนอีกเนี่ย พี่มีมเสร็จยังอะ
เสร็จละ
ผมไปแมปไหนไม่รู้อ่ะ ทีอ่ะ
เออ
อ๋อมาแมปนี้
เออ เจ็ดแค่ สองดาวแล้วเว้ย
อะไร พี บี อ่ะสองดาวแล้ว
เปล่าอาชีพสองดาว
ใช่แมปนี้เหรอวะ ใช่ป่ะ มันไป B เหรอ ไป B ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่นี่อันนี้ เออ ผิดอัน บี หนึ่งตรงนี้ ว่าไง บี สอง ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้สองนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
ไม่เหรอ
นี่ไหน
ไม่เหรอ
ไม่เสร็จเลยอันนี้หนึ่งไม่ใช่ไปหนึ่งอ่ะแบบจะเล่นกันผิดไปหนึ่งไหน ข้างบนไปความไม่ดีไม่ใช่นี่นี่นี่ธรรมดา ไม่ธรรมดาใช่ไหมไม่ธรรมดา เออ แล้วข้างๆเป็น เออ นี่ไง บี หนึ่ง สวัสดี บี สอง ออกมา อะ What เดินกลับเฉยเลย ทำไมกันล่ะ ต้องเข้าไปใหม่ เอาละ คือ พอว่ามาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไร ผมว่าเดี๋ยวมันมาแน่เลยวะมันคือไอตัวใหญ่ๆหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ดิ
ถ้าจำ
น่าจะใช่
ถ้าจำไม่ผิดถ้าไอตัวใหญ่ๆมันจะเกิดแถวนี้ นี่ไง ไม่ใช่ตัวใหญ่นี่หว่านี่ตัวอะไรไม่รู้ นี่ไงโอ้โหชัดเจนเรานี่แม่นจริงๆตายแล้วหนึ่ง เออ แม่งเอ้ยจะตีทำไมอะพี่ฮะ โอ้หาเจอได้ไงวะดันจำได้ด้วยว่าเป็นไอตัวใหญ่มาเก่งอย่างนี้เนี่ยเราชมตัวเองเข้าไป นี่ไงเกิดสักทีเออเออ มา เรียบร้อยเสร็จสักที มีอีก อะไรวะ นี่มึง quest นักนูจริงดิ ทำไมมันเยอะอย่างวะ พี่มีนรอบเดียวเสร็จเลยยะ
อืม
ผมสองรอบยังไม่เสร็จเลยเนี่ยนี่นี่ต้องมาต่อรอบสามเนี่ยอะไรวะเนี่ยมาที่ไหน ทำไมการเป็นนักนูนี่มันช่างยากเย็นเหลือเกิน อันนี้ดีกว่า เก็บหิน สามก้อน อืม เฟซทำไมมันดู มันยากไปจริง ไปกลับไป หมดเถอะทำ ทำตั้งสามอัน เฟซก็ยากยาก เออ
เออ
โอ้ได้เป็นนักหนูแล้ว ก็เป็นอยู่แล้ว มันให้อะไรมาไหมพี่มิตรหรือไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ ให้แค่ skill
มันโคตรงงเลย